สวัสดีครับทุกท่าน ทีมงานคุณภาพมาภูเกษตรต่อ
อืม มันซื้อมาก็คือ
อาจารย์กำลังสนทนา
ยางกินยังอยู่
พระอาจารย์มหานิรันดร์
ไปกรีดยางกรีดยาง
เป็นชื่อมหานิรันดร์
เลี้ยงแต่งัวแต่หยังเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนค้าขายแล้วส่วนมาก
นี่อ่านในป้าย เหรียญ
เป็นจั่งซั้น
ใช่แล้ว
ค้าขาย
ใช่เหรียญ
เพิ่นก็สิเป็นพระครูแล้วมั้งนั่นนี่ อันนั้นปี61พุเป็นบ่60หรือ61 60 60
ลำบากก็อดเอา ลำบากทุกข์ก็อดเอา
อาจารย์เป็นพระครูแล้วล่ะ
ใครบอกอยากรวย สิจ่มเฮ็ดหยังล่ะ แม่นอยู่บ่
เดี๋ยวนี้จมน้ำหนีธ.ก.ส.เลยค่ะพ่อ เฮ็ดจั่งใดน้อขอบ่ให้จมน้ำหนี้ ธ.ก.ส.
เอาใครฟักหนี
คอยหาแล้วคอย หาคอยเก็บคอยทำประหยัดคอยใช้หนี้ไปใช้ไปเรื่อย
เห็นอาจารย์
มาบอกให้ไปยึดนา
มันสิเบิด
ธ.ก.ส. แล้วบ่เอานาเพิ่นว่า
เขาก็ต้องเบิ่งสาเหตุเด้เป็นหยังคือเป็นหนี้เป็นหนี้เพราะความอยากได้ บาดนี้ ถ้าบ่มีหนี้มันก็บ่มีความทะเยอทะยานอยากหาอยากเก็บเด้ แม่นอยู่ ถ้าบ่มีหนี้ ก็ทนเอาลำบากก็อดเอาไผบอกอยากได้อยากมี นอนอยู่ซื่อมันบ่ละมันบ่มาหาเด้ สวดมนต์ไหว้พระรักษาศีลให้มีศีลทานภาวนา เป็นรากเป็นฐาน ส่ำนี้ล่ะดีแล้ว เราก็สินิพพานนิพพาน นิพพานก็เป็นของใจ
บ่บนบ่บายังบ่
ฮะ
บ่บนบ่บายังอาจารย์
มันยังมีความโกรธความโลภความหลง
ฮะ
บน
บ่มีอันขอบ่
บนก็สิตอนไปพู้นตั่วบนไว้บ่ได้เดะ
บ่
ศีลทานภาวนาส่ำนี้
ตอนไปสอบเรายังบ่เป็นเรื่อง
เออโอเค
พอ
เออ
ก็จะมาใหม่
ตอนลูกไปแม่น
ลำบากส่ำนี้ก็จิตก็ขึ้นนรกได้
ความหมาย ต้องไป ฮอด
ทีมงานคุณภาพจ้าวันนี้
สิไป
กำลังพากันเมื่อยเพราะปีนเขา มาอยู่เขาบ่ได้ดอกเพราะเขาเมื่อย เมื่อยบ่ ปีนเขา
ปวดหัวเข่า
ฝนตกอีหลีบ่ส่ำนี้
บ่ค่ะ
บ่เลยครับ เขาเหี่ยวบ่ล่ะ พู้นแหล้ว มันสิตกปีนี้พู้นเนาะช่วงพฤศจิกาช่วงเขาเจ้าตัดข้าวตัดน้ำ
โอ้พี่ติ๋มเขาเอาต้นไม้มาส่งอาจารย์หรือเขาคนไปถิ่ม ให้เห็นรูปอาจารย์